ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพู่อยู่ที่ขนส่งหมอชิตค่ะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะพู่จะพาทุกคนนั่งรถทัวร์ค่ะ จากกรุงเทพนะคะ ไปยังพิษณุโลกค่ะ ซึ่งพู่ก็นั่งของบริษัทพิโลกยานยนต์ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ นี่นับมาก็โอ้โหร่วมจะ 20 ปีแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เนี่ยนะคะ เดี๋ยวซึ่งปกติพู่จะนั่งชั้นป.1 ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะพู่จะพาทุกคนนั่งชั้น VIP ค่ะ ในราคา 426 บาทนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรถ VIP ของบริษัทพิโลกยานยนต์กันดีกว่าค่ะทุกคน Let's go ก็นะคะปกติที่ขนส่งหมอชิตนะคะ สายเหนือเนี่ยนะคะ จะอยู่ชั้น 1 แต่ว่าถ้าชั้น 3 จะเป็นสายอีสานแล้วเวลาผู้มานะคะ ชั้น 1 คนมันเยอะทุกคนผู้ก็จะมานั่งเล่นที่ชั้น 3 กินอาหารก่อนนะคะ แล้วก็น่าเดินข้ามสะพานทางเชื่อมแล้วก็เนี่ยค่ะทุกคนเดินลงบันไดนะคะ เราก็จะทะลุแล้วค่ะ ชานชาลานะคะ ซึ่งของเรานะคะ บริษัทพิโลกยานยนต์ค่ะ ไม่ว่าจะป.1 หรือ VIP จะเป็นชานชาลาที่ 48 นะคะ แล้วรถของเราก็มาแล้วค่ะทุกคนไปค่ะ let's go นี่นะคะ วันนี้คุณนายแม่มาจัดเต็มเลยนี่แบกเป้มาอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วรถของเราก็เป็นคันนี้นะคะ นี่พิโลกยานยนต์นะคะ VIP ค่ะ เนี่ยค่ะ ชานชาลาที่ 48 นะคะ ทุกคนใครนั่งจากกรุงเทพไปพิโลกยานยนต์นะคะ ชานชาลานี้นะคะ 48 ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่าเบาะ VIP มันจะกว้างขนาดไหนกันค่ะทุกคน let's go สองคนค่ะ เราซื้อแถวที่ 3 มานะคะ C กับ D 2 คนค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ แล้วก็ปะ let's go ไม่มีมือ ขึ้นกัน โอเค มานี่ถือให้ได้อยู่มาเรามาขึ้นรถกัน ของเราแถวที่ 3 นะคะ C กับ D เดี๋ยวไปดูที่นั่งกันค่ะ ว่าเบาะมันจะกว้างขนาดไหนอุ้ยข้างหน้าเราเป็นฝรั่งนะคะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคน นี่ค่ะ นี่หอมมากเลยทุกคนนี่นะคะ ที่นั่งของเรา พูดง่ายๆนะคะ VIP เบาะมันจะกว้างกว่าค่ะ กว่าชั้นป.1 ประมาณ เท่าตัวค่ะ นี่นะคะ เราพอเรานั่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูช่วงขาเนี่ยทุกคนเห็นไหมยืดได้เต็มที่ แล้วที่นั่งก็สะดวกสบายมากเลยค่ะทุกคนนี่ประมาณนี้ <laughs> นี่นะคะ ประมาณนี้ ซึ่งตอน นี่นะคะ แล้วตอนนี้ก็คนยังไม่ค่อยเต็มค่ะ นี่ดู นี่ประมาณนี้นะคะ แม่ออกไปก่อน นี่ค่ะ No, it's okay, you can push it down, it's okay. อือฮึ นี่นะคะประมาณนี้ค่ะ บริษัทพิษโลกยานยนต์นะคะ VIP ค่ะ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะถึงที่ขนส่งพิโลกกันตอนกี่โมงนะคะ ปกติก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหมให้ดูข้างล่างของเราก็วางข้างล่างได้เลย แล้วอันนี้เราก็เอาลงมาข้างล่างได้ด้วยนะคะ นี่ วางได้สะดวกสบาย กระเป๋าวางได้เต็มที่ แล้วก็อันนี้ก็เปิดได้ด้วยนะ นี่เป็นที่วางของนี่แต่ปกติผู้ไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็จะมีที่นี้นะคะ วางแก้ว เราก็วางแก้วแบบนี้ได้เลยทุกคน
วางไม่ได้
นี่ มันแคบหรือว่าไง
แคบ
โอเค เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เราต้องวางไว้ที่พื้นนะคะ ก็คือความจริงแม่ลองเปิดฝั่งนู้นให้หน่อยดิ ความจริงมันก็วางได้นะ แต่ส่วนผู้แบกเป้มาเนาะ เดี๋ยว ถอดเป้ให้ดู พอดีมากับแม่สองคนของมันก็จะเยอะๆหน่อย เนี่ยเป้ผู้ใบนี้เนาะ ที่แบกมานี่นะคะ พวกผู้ไม่ชอบวางของข้างล่างกัน นี่ก็จะให้ดู เนี่ย เป้ผู้ใบหนึ่งวางได้เลยทุกคนเห็นไหม แล้วผู้ก็มีถุงนี้อีกใบหนึ่งนี่ก็วางได้เช่นกัน ประมาณนี้ นี่นะคะ แล้วก็แม่ถุงของแม่ก็มีถุงใส่ของอีกใบนึงก็วางได้อีก แล้วก็เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวนั่งไปยาวๆก่อนนะคะพิโลกยานยนต์ค่ะ บ๊ายบาย VIP ค่ะ ก็นั่งจากกรุงเทพนะคะ มาประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ก็จะมาแวะเบรกร้านค้าเจ้าประจำนะคะ แถวนครสวรรค์ค่ะ ที่ร้านค้าจำร้านไม่ได้เนาะแต่เป็นแวะที่ประจำตรงนี้นะคะ ก็คือแวะพักเบรกประมาณ 15-20 นาที แล้วก็คันนี้เนาะที่นั่งมานะคะ VIP เนี้ยคันนี้คือ รอบนี้นั่งอยู่ประมาณ 10 กว่าคนก็คือคนไม่เยอะเลยค่ะ ทุกคนก็คือสะดวกสบายมาก ก็คือจะมีห้องน้ำไม่เข้า ห้องน้ำก็คืออยู่โซนด้านนู้นเนาะส่วนตรงนี้ก็จะมีพวกร้านค้ากาแฟ ลูกชิ้น แล้วก็ถ้าใครไม่ได้ทานข้าวนะคะ ก็จะ ตรงนั้นก็ทานข้าวกันได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขนมฝากค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะ และแล้วนะคะ เราก็มาถึงพิโลกแล้วค่ะทุกคนใช้ระยะเวลาประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ โดยบริษัทพิโลกยานยนต์จากกรุงเทพมาถึงพิษณุโลกค่ะ ก็เวลาลงที่พิษณุโลกนะคะ สามารถแจ้งจุดลงหลักๆ ได้ 3 จุดค่ะ ก็คือจุดที่1นะคะ ก็คือขนส่งในเลยค่ะ ตรงเนี้ยก็อยู่ในตัวเมืองนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะขับไปที่ขนส่งนอก ซึ่งจะอยู่นอกตัวเมืองประมาณ 6-7 กิโลค่ะ แล้วก็วนมาจุดสุดท้ายก็คือบริษัทพิโลกยานยนต์ในตัวเมืองอีกทีหนึ่งค่ะ ก็คือนอกจากนี้ก็คือถ้าใครจะลงที่ไม่ใช่ 3 จุดหลังนี้ก็คือสามารถแจ้งกับกระเป๋ารถเมล์ได้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่จะต้องเดิน ต้องการเดินทางจากกรุงเทพมาพิโลกค่ะ พู่ก็แนะนำเลยค่ะ บริษัทพิโลกยานยนต์นะคะ ทุกคนนั่งสบายเพลินๆหลับบ้างอะไรบ้าง 6 ชั่วโมง ก็มาถึงแล้วค่ะ ก็ถ้าใครจะเดินทางมาพิโลกนะคะ แล้วก็มีข้อสงสัยอะไร ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้ที่คอมเมนต์ข้างล่างเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพู่จะมาตอบให้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการมาเที่ยวพิโลกจากกรุงเทพนะคะ ทุกคนแล้วลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ